สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว สวนแปลงเกษตรนะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ นี่ค่ะกำลังออกฝักเต็มเลย เป็นสวนของน้องชายลุง โอ้กำลังออกดอกเต็มเลย เขาทำเป็นแปลงเกษตร ปลูกผักหลายๆอย่างนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือตะไคร้ นี่ค่ะตะไคร้ก็ทำ ต้องมีขายทุกวันค่ะตะไคร้เขา ให้เพื่อนๆดู ฝักอะไร นี่ ถั่วแระก็เรียกถั่วแระแต่พันธุ์อะไรแม่ตะวันก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยค่ะมันเป็นถั่วกินได้นะคะ เนี่ยดูฝักมันดิเต็มเลย โอ้ นี่ค่ะถั่วแระ เดี๋ยวแก่ก่อน แล้วเดี๋ยว ลองต้มดูเนาะมันจะเป็นยังไง พันธุ์ที่บ้านก็มีเม็ดพันธุ์เดียวกันแต่แม่ตะวัน ยังไม่ได้ปลูกอันนี้ของ อาเขาปลูกไว้แล้ว โอ้ฝักมันเนาะเพื่อนๆ ดูถั่วสิคะเนี่ย เขาบอกถั่วแระแต่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คงจะเป็นฝักมันมะขามเลยเนาะ เนี่ยค่ะ โหย้อยเต็มเลย สวยมากเลย อันนี้คือดอก ขาวๆดกมาก นี่คือมะระขี้นก นี่ค่ะ แต่เป็นพันธุ์เกษตรเนาะ ถ้าเป็นขี้นก แท้ๆเลยจะ นิดนึง อันนี้จะยาวหน่อยเก็บทุกวันเลย เนี่ยค่ะยอดมันก็ขายได้ วันนี้พามาเที่ยวสวนมะระขี้นกนะคะ โอ้โห ดูค่ะ ฝนตก เขียดร้องกันละงมเลย ทำค้างมัน แล้วก็เอาตะข่ายขึง มันก็จะเลื้อยขึ้นนะคะ เนี่ย แล้วเราไม่ใช้ตะข่ายก็ได้ ใช้ไม้เนาะ เก็บทุกวัน จิ้มป่นเนาะเพื่อนๆ เป็นสวนเกษตรผสมผสาน แล้วไปดูตรงนู้นเขาปลูกอะไรกัน ขนำน้อย บริเวณนู้นคือตะไคร้เห็นไหมคะ ตะไคร้ต้นหอมตรงนี้มัน เดี๋ยวเวลาขุดเดี๋ยวแม่ตะวันจะพามาดูเนาะ มาดูหัวมัน แปลงผัก ฝักกระเจี๊ยบหรือมะเขือเมือกนะคะ ตรงนี้ ป่าข้าวโพดค่ะ นี่คือข้าวโพดฝัก อ๋อ อันนี้เขาเรียกไม่ใช่ถั่วแระเนาะ
มันได้มันยังเหมือนกัน
อ๋อ ถั่วตำแยนะคะ เนี่ย เรียกถั่วตำแยไม่ใช่ถั่วแระ อันนี้ฝักอ่อน
อืม
ดูดอก ดอกมันสวยเนาะ ดอกมัน
เหลืองมันตอนแรกเหลืองแต่ต้นเลย ตัวพึ่งตัวต่อมันมาต่อนะมันร่วงมัน
เดี๋ยวพอมันแก่แล้วลองต้มกินดูเนาะมันเป็นยังไงเนาะ
อ่า
เราก็นึกว่าเขาเรียกถั่วแระไม่ใช่ เขาเรียกถั่วตำแย
อืม
ฝักมันจะเหมือนตำแยนะคะ เนี่ย ผึ้งมาตอมเหรอ
ตัวต่อมันใส่ดอกอ่ะ
แล้วดอกมันจะร่วงใช่ไหม
ใช่
ดอกมันก็ร่วง ถ้าต่อมันมา ตอมมันก็ไม่มีฝักดิ
มันมี นี่ยังไม่ตอนยังไม่บานอันนี้ จะไปวันนี้เกี่ยว จะไปวันนี้
อันนี้มันยังไม่บานเนาะ
นั้นยังนี่เรื่องนี้จะไปนี่
แล้วพอมัน
นั่นยังไม่
มีดอกแล้วเดี๋ยวมันจะ อันนี้คือฝักอ่อนๆ
ใช่
เราเข้าใจว่ามันคือ ถั่วแระแล้วจำชื่อไม่ได้เขาบอกหนหนึ่งแล้ว มันไม่ใช่เขาเรียกถั่วตำแยนะคะ
อืม
นี่ ถั่วตำแย มันจะมีขนหน่อยๆนะ
อืม
เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ฝัก แก่ก่อน แล้วต้มกิน เม็ดแก่ที่บ้านมีไม่ได้ปลูกไงให้อาเขาปลูก ดูฝักมันเป็นยวงยวงเลยอ่ะ
มันเจอแต่เปิด
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยว
ฝักนี่
ต้มกินก่อนดูที่ว่ามันอร่อยไหม
แย่ อืมมันนุ่มไง
ถ้าอร่อยแล้วเดี๋ยวค่อย เอาไม่แก่มันปลูกเนาะ แต่มันแปลกดีนะเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกกัน ว่าถั่วอะไรเนาะ เราก็ไม่รู้ เขาเรียกไม่เหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนๆ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะคะ รู้